สวัสดีครับพบกับช่องbaaboy วันนี้เรามาพักกันที่ The Secret Cliff Boutique Resort เขาใหญ่กันนะ ก็เดี๋ยวเราพามาดูห้อง เราได้ห้องมาในราคาไม่แพงมาก เดี๋ยววันนี้เราพามาดูห้องพักกันเลยเพราะผมว่าคุ้มค่ามากกับราคานี้ดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนเลยนี่บรรยากาศหน้าห้องพักนะนี่ ดูบรรยากาศก่อนเลยครับ <coughs> นี่ ดูวิวรอบๆได้นอนท่ามกลางต้นไม้ ร่มรื่นมากแต่ตอนนี้แดดออก แต่ร่มนะ นี่อันนี้เรามาดูบรรยากาศห้องพักเดี๋ยวพอเย็นๆเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในตัวรีสอร์ทกันนะ มาตามมา นี่เดินเข้ามาทางเข้าห้องพักก็มีจุดถ่ายรูปก่อนเลยหนึ่งที่สำหรับสาวๆใครมาก็ชอบถ่ายรูปมาตรงนี้ได้เลยนี่ ได้ feel แล้ว อันนี้ห้องนี้มันจะแบ่งเป็น2โซนนะ2ห้องนะฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้นี่เราพักอยู่ห้องฝั่งนี้ นี่เลยเดินตามมาเลย นี่ มา ตามเข้ามานี่ห้องก็เป็นบานเปิดแบบนี้ นะเข้ามาก่อน เดี๋ยวปิดประตูถ่ายชมบรรยากาศรอบๆห้องเลย ไฟอาจจะมืดๆหน่อยนะนี่เราเปิดม่านนี่มีโซฟา มีทีวี ที่นี่ทีวีเล็กหน่อยนะน่าจะ32นิ้วมีตู้เย็นให้มีโคมไฟ นี่มีโซฟาให้นั่งมีทีวีพร้อมมีตู้เย็น มีกาต้มน้ำร้อน นะอันนี้ก็โซนโซฟาเหมาะสำหรับการจัดปาร์ตี้มากเลยนี่พาเพื่อนๆมานะก็นั่งปาร์ตี้กันตรงนี้ได้เลยเนี่ยมีโซฟาใหญ่ แอร์ที่นี่ก็โอเคอยู่นะเงียบเย็นสบาย นี่แล้วเรามาพักกันในห้องนี้นอนก็ได้ผู้ใหญ่4คนนะเขาจะเตรียมเล็กเตียงเล็กเสริมมาให้ด้วยนี่1เตียงดีมากอันนี้เตียงเสริมนะก็คงไม่ได้นอนหรอกคงนอนเตียงใหญ่กันพอดี4คนนี่ ดูบรรยากาศเตียงนะนี่เตียงใหญ่นะ น่าจะตัวนี้ตัว6ฟุตมั้ง นี่เตียงนุ่มนะยังไม่ได้นอนแต่น่าจะโอเคอยู่รับได้ไม่แข็งเวอร์นี่ความกว้างของห้องยาวมาสุดลูกหูลูกตาเลยนี่ <coughs> นี่เปิดม่านดูก็เห็นวิวข้างหลัง ฝั่งนี้ก็เห็นวิวสวนแต่แดดมันร้อน <coughs> นี่ เป็นหน้าต่างแบบนี้นะ เปิดไปก็เห็น สวนอ่ะแดดมันร้อนปิดมา นี่ฝั่งนี้ก็มีหน้าต่างถือว่าโล่งห้องโล่งพอสมควรนะเปิดได้มีราว แขวนเสื้อ มีชั้นใส่เสื้อผ้าได้ นี่ราวตากให้ตัวมาดูโซนห้องน้ำกันบ้าง ตรงนี้ก็แยกเป็นอ่างล้างหน้านะพอเดินเข้ามาเป็นอ่างล้างหน้าเลยที่สำคัญก็คือตรงนี้ เขาแยกเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำนี่ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะก็เป็นแบบปกติโอเค ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบบธรรมดาไม่ใช่เป็นแบบ shower ไม่ได้เป็น rain shower ส่วนนี้ก็มีห้องน้ำแยกออกมาแบบห้องอาบน้ำ แบบปกติก็ถือว่าโอเคนะโซนนี้เขาแยกห้องอาบน้ำกับห้องน้ำไว้แล้วข้างหน้าก็จะเป็น อ่างล้างหน้า ตรงนี้ นี่เลยดีเลยนะความกว้างใหญ่ไพศาลใช้ได้ตัวห้องก็โอเคสวยเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวๆกว้างมากเลยความจริงนะมาพักกันได้หลายคนเลยนะจากพื้นที่ที่เหลือมีเตียงก็นอนได้ 4-5 คนแล้วตรงนี้ก็ว่างอีกโอ้โห ที่นี่เขามีหลายโซนนะเป็นโซนพูลวิลล่าก็มีหลายอย่างเลย ใครสนใจก็มาโอ้แถมให้แอร์มา2ตัวเลยห้องนี้เพิ่งสังเกตมีแอร์ฝั่งนู้นและแอร์ฝั่งนี้ให้แอร์มา2ตัวคิดดูแล้วกัน โอ้โหรับรองเรื่องความเย็นไม่ต้องสืบแอร์ก็เสียงไม่ดังด้วยนะรับได้บรรยากาศในห้องดีมากเลยแถมมีอาหารเช้าให้เราด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อนะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันอีกทีการรีวิวอาหารเช้าพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวตอนคืนเราไปดูบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทด้วยโอเคเดี๋ยวตามกันไปดูเลยไป
อันนี้เราออกมาจากโซนห้องพักแล้วนะ ออกมาก็จะเจอความเขียวของสวน มองไปลึกๆก็มีต้นไม้ ต้นใหญ่ร่มรื่นมากเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว ตอนที่เรามาถึงที่พัก นี่ อันนี้ห้องทานข้าวเราก็มาทานตรงนี้นะ ฝั่งขวามือเมื่อกี้นี่ สาวๆก็ออกไปหาที่ถ่ายรูปกันแล้ว นี่เราออกมาเดินเล่น กับคุณลูกสองคนนี่ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้มีสะพานมีบ่อน้ำด้วยนะ สามารถมานั่งเล่นได้ นี่เราออกมาดูกันเลย ที่พักเงียบมากเลยนะ แต่พอถึงตอนเย็นก็ถือว่ามีรถมาเยอะเหมือนกันนะ มีคนพักเยอะมาก นี่ดูบรรยากาศ ตอนนี้เป็นบ่อน้ำ เดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆ นี่ดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าสวยงามมาก นี่มากับครอบครัวได้สบายเลย มีที่ให้ลูก เล็กมาเดินเล่นได้นี่ ชอบมากอ่ะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะวิจารณ์ห้องพักไปด้วยก็ โดยรวมห้องพักมีความเงียบสงบดี พนักงานบริการดีเข้ามาถึงยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาต้อนรับดีมากห้องพักก็ใหญ่โตนะห้องน้ำน้ำอาจจะไม่ค่อยแรงไปหน่อยแต่คุ้มกับราคาอยู่นะได้ในราคาส่วนลดมาประมาณแค่1,000 กว่าบาทเองราคาห้องวันนี้ ห้องใหญ่นอนสบายแอร์เย็นทีวีก็พอมีดูได้ ก็ห้องน้ำติดตรงที่น้ำไม่แรงอย่างเดียวแหละ ส่วนบรรยากาศนะดีเลยเงียบข้างหน้าก็มีสนามหญ้ามีโต๊ะ สามารถซื้อของกินมานั่งกินได้ อาจจะนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นเย็นเบาๆไปก็ได้นะนี่แล้วก็พามาเดินดูรอบๆต่อและที่สำคัญคือมีโซนถ่ายรูปหลายที่มากเลยมีทั้งสวนทานตะวันมีทั้งสวนอะไรเยอะแยะ นี่มีต้นไม้ใหญ่บรรยากาศดีมากขอโทษด้วยนะที่ถ่ายแล้วเวียนหัวไปหน่อยดูแล้วมันเหมือนจะเวียนหัวไปหน่อยนะ พอดีเดินถ่ายไม่ได้อุปกรณ์ไป นี่ เรามาดูรอบๆตัวนี้ห้องพักก็เหมือนเป็นห้องพักแล้วก็มีส่วนที่เป็นบ้านด้วยนะเขามีบ้านจัดสรรขายด้วย เหมือนเป็นบ้าน ตากอากาศบ้านพักตากอากาศเนี่ยเขาก็มีขายเนี่ยอันนี้ส่วนนี้ก็มีเป็นพูลวิลล่าด้วยนะมีสระว่ายน้ำก็มีคนมาพักกันนี่แล้วก็มาเดินดูรอบๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะเนี่ยคือบรรยากาศรอบๆมีแต่ต้นไม้ใหญ่เขียวชอุ่มมากสามารถเดินเล่นได้ เท่าที่เห็นน่าจะมีจักรยานด้วยนะเขาน่าจะมีจักรยานให้ยืมด้วยแต่เราไม่ได้ไปยืมมาแล้วใช้เดินเอา นี่เดินไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปเรื่อยนะมีจุดให้ถ่ายรูปอยู่หลายที่เหมือนกันนะก็ลองไปหาเอาเขาจัดสวนไว้ดีอยู่ นี่พอเราเดินมาเรื่อยๆก็ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านเหมือนเป็นบ้านจัดสรรแหละเขามีที่พักหลายที่นะแต่เราเดินดูไม่ทั่วเนี่ยก็จะแบ่งโซนไปเป็นมาริโน่ด้วย นี่ เราก็ไปเรื่อยๆใช้เดินเอาใช้มือถือกล้องเอานะเลยอาจจะภาพสั่นหน่อยขอโทษทีนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นส่วนห้องพักอีกห้องหนึ่งนะอีกโซนหนึ่ง ก็มีรถมาจอดเยอะเนี่ยเราเดินไปก็จะเป็นถนนโดยรอบ นี่เดินไปเดินไปเดินดูไปเรื่อยๆนี่พอมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ เราจะเป็นโซนต้นไม้ใหญ่เดินได้นะไม่ไกลอยู่นะพอเดินได้ใครอยากมาเดินเล่นรับบรรยากาศ ก็พอได้อยู่ ก็โดยรวมแล้วอาหารเช้าพูดถึงอาหารเช้าราคา1,000 กว่าบาทนี่ได้อาหารเช้านะแต่อาหารเช้านี่ก็ไม่มีอะไรนะมีจัดเป็นเซตมาให้ก็มีไข่ดาวขนมปังไส้กรอกกาแฟโอวัลติน แล้วก็มีข้าวต้มให้คนละถ้วย คุ้มกับราคา เหมือนมาเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนบรรยากาศ มาชม พระจันทร์ตอนกลางคืนมานั่งดูดาวนั่งคุยกันในสวนบรรยากาศเย็นๆก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง นี่เราก็ ตัวห้องพักก็ไม่มีอะไรมากก็ให้ดูตอนแรกไปแล้วก็โอเคห้องใหญ่นอนกัน4คนสบายมีเตียงใหญ่ให้มีเตียงเสริมให้มีโซฟาให้มีทีวีให้ สามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆกันได้เลยนี่อันนี้ก็เป็นโซน อะไรนะทุ่งทานตะวัน ก็มุดเข้าไปถ่ายรูปได้ไม่รู้เขาให้เข้าไปถ่ายหรือเปล่านะแต่ว่าสาวๆเขาเข้าไปถ่ายกันฝั่งนี้ก็มีสวนเหมือนสนามเด็กเล่นเนี่ยเขาจัดสวนให้เป็นแบบเนี้ยเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปถ่ายได้ มีบันไดลอยขึ้นฟ้าเข้าไปนี่เราก็มาเจอสาวๆกันเลยสาวๆอยู่ใน ดงต้นทานตะวันตรงนี้ มันถ่ายรูปกันใช้เวลาถ่ายรูปกันเป็นชั่วโมงเลยนะความจริงนะแต่เราไม่ใช่สายถ่ายรูปก็ปล่อยให้เขาถ่ายกันไปแล้วก็พามาเดินดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกัน นี่ถ้าได้ส่วนลดมาในราคา1,000 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มเลยนะห้องพักเหลือแค่พันไม่ถึง 1,500 1,200 อ่ะ 1,200 เอง แล้วก็เดินทางมาไม่ไกลจากกรุงเทพ100 กว่าโลขับรถมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ถึง มาเรื่อยๆนี่เห็นไหมเนี่ยมีจุดถ่ายรูปเยอะยิ่งตอนเย็นมีพระอาทิตย์ตกเลยนะเนี่ยได้แสงได้อะไรได้ก็ มาถ่ายรูปกันสาวๆเหมาะกับสายถ่ายรูป ส่วนเด็กก็อาจจะไม่ค่อยมีกิจกรรมให้เล่นมากแต่ก็สามารถมาเดินเล่นในสวนได้มานั่งพักผ่อนได้สูดอากาศ บริสุทธิ์สดชื่นนี่ก็มีของเล่นเล็กๆนะ ไม่ได้เป็นลานใหญ่มากให้เด็กเล็กเล่นได้ แล้วก็เป็นสวนเขาจัดสวนไว้สวยความจริงถ้าใครถ่ายรูปสวยๆ คิดแนวทางการถ่ายรูปได้ก็สามารถมาถ่ายได้มีชิงช้ามีบ่อน้ำเนี่ยเขาก็จัดไว้นี่เห็นไหมแล้วก็เดินตามมาถ่ายรูปกันหมด นี่เห็นไหมนี่ก็มีบันไดให้ปีนขึ้นไปถ่ายรูปแบบนี้ได้ บอกแล้วมีจุดถ่ายรูปหลายอยู่ ใครที่ชอบถ่ายรูปใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติไม่วุ่นวายไม่มีรถนะถึงจะอยู่ ติดถนนนะความจริงทางเข้าอ๋อเข้ามาหน่อยหนึ่งไม่ถึงกับติดถนนอยู่ใกล้ๆกับฟาร์มโชคชัยนะ กลับรถมารีสอร์ทอันนี้ก็จะอยู่ก่อน ถึงฟาร์มโชคชัยนิดเดียวนี่ อันนี้ก็เป็นเหมือนหมู่บ้านเขาอีกหมู่บ้านหนึ่งแหละ โดยรวมสรุปที่พักนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับใช้ได้แนะนำ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะลองมาพูลวิลล่าดูบ้าง ว่าเป็นยังไงบ้างแต่เท่าที่แอบส่องมาก็โอเคเลยนะพูลวิลล่ามีสระว่ายน้ำไม่มีวัยรุ่นนะมีแต่คนทำงานมานั่งทำกับข้าวกินกันอะไรแบบนี้มันเลยดูเงียบสงบดีมากเลยช่วงที่ไปนะแต่ตอนอื่นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับ คลิปนี้ก็มีไว้ประมาณแค่นี้แหละสรุปไว้โดยย่อครบอยู่นะ นี่เลย ก็ที่ติก็คือห้องน้ำน้ำเบาไปหน่อยแต่อาบได้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ห้องน้ำแยก ห้องใหญ่ ที่เหลือก็โดยรวมโอเคคุ้มค่าคุ้มราคามาก แลกกับการได้มาพักผ่อนในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติได้มาถ่ายรูป สวยๆ ก็โอเคเลยที่นี่ไม่มีสระว่ายน้ำเด็กนะถ้ามาพักห้องเป็นแบบที่มาพักวันนี้ นี่เลยบรรยากาศยังไงก็ขอบคุณมากครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ